นะครับบรรยากาศในสวนปลูกเสร็จแล้วแต่หญ้ามันรกมากเลยครับ นี่จ้างคนตอนนี้ก็จ้างคนมาช่วย กัน ดายสวนดายหญ้านะครับ นะ ถ้าลูกคนงาน นะเราจะผมก็จะไปตัดหญ้าแล้วผมจะทำนาถ่ายดูอีกทีครับ ตัดหญ้าไปสักครู่นี้แล้ววันนี้จะมาดู คนที่มาอ่านมาดายหญ้าชาวบ้านมามีรายได้ นี่ ลูกชายมาช่วยด้วย <laughs> ทำอะไรออย หืม
ฮะ
ทำอะไร
เยียวยา
เกี่ยวหญ้าอะไรคาดหญ้า อ่าเร็วๆคุมต้นไม้ กองกองไว้ก่อนไว้คุมต้นไม้ เขียวชอุ่มครับมีแต่หญ้าอะไรครับ หญ้าโยซี่ซี่ เมื่อก่อนนี้พ่อกับแม่เลี้ยงวัวแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงแล้ว หลายปีแต่ว่ามันก็พอเดินฝนมันก็งอกขึ้นมาใหม่ ลูกชาย มาช่วยงาน ส่วนอีกคนหนึ่งน้องไอซ์ไปสอบวันนี้ไปสอบคณิตศาสตร์ครับก็เลยไม่ได้มาช่วย ครับขอแค่นี้ครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง